แมนยูอ้าปากขึ้นมาก่อนลองเสียงดูหน่อย
โอ้โห
ไหว จับเคี้ยวไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมจูบปากเลย
ว้าวคุณหมอเราบอกจะจูบปากจระเข้
อ่า
จูบกันแบบไหนครับผม นี่ครับผมคุณหมอเราท่องคาถากันหน่อย ออกแล้ว จูบไปแล้วครับผม จูบไม่จูบปากแล้วครับ นี่ action
โอ้
นี่รสชาติไม่ต้องพูดถึง
ครับ มา มา
จูบไหมครับพี่
ลองไหมฮะ
สนใจลงมาได้นะน้องลงไหม
ลองไหม อ่ะเดี๋ยวผมจูบให้ดูอีกรอบ
น้องบอกไม่เอากลัวนี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับผมจูบไปแล้วครับผม จูบไม่จูบเปล่าครับผม action อีกต่างหากแน่ โอ้
เอ้
รสชาติเป็นไงหมอ
โอ้ยเค็มเค็ม
ว้าว
ครับผมโอเคดูนี่ฮัลโหล
รสชาติเป็นไง
ว้ายโอ้
ว้าว นี่ครับผม
อันตรายเสียเหลือเกินนะโอเคไปดูตัวนี้ครับ
อ่ะมาดูตัวนี้ครับผมมีชื่อว่าดอลล่าร์ครับผม
ลอล่านะ
นี่ดอลล่าร์ ตัวนี้เป่าตื่นโอ้
โอเคนี่อ่ะเลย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 อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อย
ตัวนี้นะครับผมเขี้ยวยาวๆนะครับผมมีชื่อว่าดอลล่าร์
ไหนดูขอฟังเสียงหน่อยนะ
ฟังเสียงดูหน่อย
งับดังหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ จับเขี้ยวไม่ได้ครับ
ตัวเล็กๆจริงครับดังจริงๆหันหน้ามา
อีกครั้งหนึ่ง
ตรงๆงับดังๆโอ้โห
อีกครั้งหนึ่งหมอโอ้ หมอหมอทิ้งไม้ มือใส่เข้าไปเลย
บ้าเอาเอา
ปู
อ่ะ
นี่
โอเค
คุณพี่เขาบอกมันไม่ค่อยตื่นเต้น
เอามือเข้าไปไหมฮะ
นี่มีกล้องจับถ่ายเลยพี่หมอเราบอกใช้มือเลยไม่ใช้ไม้
ไม่เอาไม่ ไม่เอา เอาอ่ะ
จะฝากมือให้จระเข้ดูลายมือซะหน่อย
โอเค
สงกรานต์นี้ นี่ เข้าไปแล้วงับไหม
เลยกัดเลย
กัดรถกัดกัดไม่กัด
เย้
โอ้โห
มันหลับหรือเปล่าหมอ
บ้าเปล่านั่น
อ้าวตื่นแล้วอ้าวหมอเอาเข้าไปที่หนึ่ง
บ้าบ้าพอแล้ว โอ้ย
คุณพี่เขาบอก
ดูไหม
อยากเห็นอ่ะ
โอเคได้ได้
เออ อ๋อจัดไป
งับเลย
โอ้ยงับจริงๆครับผมนี่เป็นยังไงหมอ
โอ้ นี่แน่
โอ้ยยังอยู่โอ้ยไม่โดนนะครับหมอเราไวจริงๆอะไรจะสู้หมอเราได้นะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาละโอเคนะฮะเดี๋ยวเราดู
อ่ะมาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้เชื่องที่สุดนะ
โต้ โต้โต้
ตัวนี้ก็ชื่อว่าโตโต้นะครับผมเพิ่งจับมาได้สี่วันนี้นะครับยังไม่ได้ฝึกนะ
โต้ครับโต้โต้มานี่ลูกมา นี่ยังไม่ได้ฝึกเลยนะครับ
แต่หมอเราบอกเล่นได้
สี่วันเอามาเลย
เพราะว่าเป็นหมอเราใจถึงอยู่แล้ว
ดูหลังเขา
ใจเกินร้อย
โดนกัดไปขึ้นไป
อ้าวสั่งให้โตโต้เดินหน้าขึ้นถึงเริ่มนี่ขึ้นมาแล้วครับผม
เอา อ่าขึ้นมาแล้วก็นอนลงเยอะ
อ้าวขึ้นมาแล้วยืน
ลง
โอ้เดินหนีเฉยเลย
นี่ไหมหยุด
เชื่องหน้าดู เชื่องแล้วเดินหนี
บอกง่ายเนาะเนาะ
ไม่เชื่องนะ
เยอะ
หมอหมอบอกให้ไปทำก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ โอเค
ทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะ
ดูเฉยแขนได้ดีนะว่าไงตรงนี้อะไรอะไร
จะบอกว่าจระเข้ไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ซะแล้ว
โอเค
เอาละครับนี่ตัวนี้ครับผมมีชื่อว่าลาล่านะครับผม อายุอยู่ที่ยี่สิบห้าปี ตัวนี้เคยออกข่าวไปแล้วนะครับผมเมื่อ เดือนที่แล้วข่าวสรยุทธ์นะครับผม
กลัวไหม
หลายคนอาจจะได้ดูข่าวนะ ข่าวตอนเช้าเช้า
เอาละโอเค
บอกว่าให้น้องนักเรียนไปนั่งกับจระเข้นะ
so อาล่าฮัลโหล
โอ้โห
นี่
ปิ๊งปิ๊ง
music
โอ้โห
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนี่
นี่ครับผม
เอาโอเคเชื่อครับจับได้ครับ
เอาแล้วครับคุณหมอเราบอกเชื่องแล้วจับปากขึ้นหน่อยสิ
นิด
นี่สั่งให้จระเข้อ้าปากกว้างๆ เอาแล้วครับคุณหมอเรามีคำถามนะครับผม
อ่ะจระเข้มีฟันกี่ซี่ครับ
พอจะรู้ไหมพี่ ฟันจระเข้หกสิบขึ้น
หกสิบขึ้นนะหกสิบไม่ถึงเจ็ดสิบ
เลขเบิ้ล
สิบขึ้น ไม่ถึงหกสิบห้า
หกสิบเท่าไหร่พี่
เลขเบิ้ลพี่
หกสิบห้าไม่
หกสิบหก
ไม่ถูก
ถูกครับ
หกสิบหก
ครับ
หกสิบหก
โอ้ ถูกต้องครับผ
อ่ะโอเค
ม อ่ะคุณหมอเราบอกเช็คดูหน่อย
โอ้
ว่ามันถึงหกสิบหกไหม
โอ้
เดี๋ยวจะเอามาบอกอ่าเกี่ยวก่อนนะ
โบมา
ตัวนี้มันไล่กันทั้งพวกนะครับตัวนี้จ่าฝูง
นี่เขตครับเขตจัมโบ้ครับ
แบ่งอาณาเขต
อ่ะ
เออเมื่อตอน
ครับผมจระเข้เขาบอกมีอาณาเขตนะครับพี่
บ่ายๆนี้จะมานี่ผมนะโอเคจะ
โอ้
อาณาเขตใครอาณาเขตมัน
มาอาบแดด อ่ะโอเค
หากินกันอยู่ที่ใครถิ่นมันนะครับผมนี่เข้าไปแล้วครับผม
เดี๋ยวเช็คก่อนนะ
เดี๋ยวจะเอามาบอก นับเลยหมอนับไปเลย
เอย
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ย
ยังไม่ถึงนะครับผมสี่สิบแล้วมั้ง นี่ครับมีกล้องจับถ่ายเลยพี่ถ่ายเลยเผื่อได้ภาพเด็ดๆนะไปลงบลูทูธ
เฮ้ย
นี่โอ้กลับไหมงับงับ
ครับเลยครับเลย
อืม
ปีโป้ปีโป้
อืม
โอ้ไม่ใช่นะใช่กี่เที่ยวคุณหมอ
โอ้ หกสิบหกสี่
โอ้
โอ
ครับผมถูกต้องแล้ว
้ ปรบมือปรบมือ
ถูกต้องครับผม
เฮ้
พี่มีรางวัลให้ครับผม
ครับผม
โอ้โห
บัตรว่ายน้ำกับจระเข้ครับผม
ไหว
ฟรีหนึ่งปีไปรับเลยครับหน้าประตูเลย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกับจัมโบ้ผมนะครับ
เอาละครับดูรายการแรกของเราเลยจระเข้สวัสดีนะครับผมจัดให้จระเข้สวัสดี
อ่าสวัสดีครับ สวัสดียังไงเรามาดูกันเลย
นี่ฉากนี้ไม่ธรรมดา
จัมโบ้ อันนั้นหัว
เหมือนคล้ายๆอันแรกนะครับผม นี่ครับผมเราบอกจะใช้มือ
โอเคนะครับ จากนี้ผมจะใช้มือเข้าไปในปากเขานะครับ
ไม่ใช้ไม้ นี่เกี่ยวยาวๆอย่างนี้เข้าไปเลย
แล้วให้จัมโบ้ครับ
เออ
สวัสดีครับเลย
นี่นะครับฉากนี้โดนมาแล้วนะครับผมสวนเสือศรีราชาก็ออกมาแล้ว เข้าไปแล้วปิดเลย
ครับเลยดีดีดี
จระเข้จะงับชุบแล้วก็หมุนติ้วติ้วแล้วครับผม
อ่ะโอเค ครับ จัมโบ้
นี่
สวัสดีครับ
ชูไม้ชูมือ
สวัสดีตอนบ่ายน้องเอ๋ย
โช
เอ้ย
บิดไหม บิดไหม ไม่บิด
นี่เนี่ย
นี่ไม่โดนด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหมอหมอ ขออีกทีนึง
มึงจะเอาอีกเหรอ
เมื่อกี้พี่ก็มองให้ชัดๆเห็นไม่ทัน
ไอ้รอบนึงอีกรอบนึง
ไวไปหน่อย slow slow หน่อย อีกทีนึงเออ slow เข้าไปแล้ว
เออ
นี่ครับผมแล้วก็โชกเลย
เอ
โอ้โห
อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับผม
โชว์ ครับ
ชุด
สวัสดีครับโอ้
โช
โอ้
ขาดไปแล้วมั้ง
เจ๊ไก่นะครับดังจริงๆนะเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอหมอ ไหว อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยอยู่นะนึกว่าหายซะแล้วอ้าวเสียงตัวนี้รอหน่อยคร
โอเคจระเข้สวัสดีครับ
เอัอ
บขอบคุณครับ